แม่ออนนะครับผม
ขอบคุณค่ะน้องเนเงินค่ะเดี๋ยวโอนตังให้เลยนะคะ300,000 บาทนะคะหน้าจอเลย กสิกรไทยนะครับตืดตืดตืด โหตาคุณแม่
ครูเบียร์ก็อึ้งไปเลย
ตกใจหนูไม่หนูอะเก่ง
คือเพิ่งขอเมื่อวานใช่ไหมคะ
ว่าใคร
วันก่อน
มาเชิญมาเลย
ชื่อว่านางสาวชุตีอะไรคะเนี่ย
นุติยา
นุติยานะครับโอนแล้วค่ะ300,000 บาทเรียบร้อย
ปรบมือจ้า
300,000เข้าแล้วเรียบร้อย สดสดหน้าจอ
ร้องไห้
ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ นะ
ไม่หนูเกรงใจนะ
ไม่เป็นไรขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณมากมากนะคะ
ค่ะขอบคุณเหมือนกัน
แม่ออนนะครับ